กินเบียร์กินเบียร์พี่น้อง
จังได๋มากัน
นี่
มาเฮ็ดจังใดแน่นอนใจของ แล้วคำว่า
เออเอ้าคักเออ
แล้วคนที่ว่าฮักหลายเมื่อนี้หัวใจเอาไผมาปน
โอ้คัก
แอบบ่มีแหงหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน กั้นใจฟังเหตุผล ของคนที่เศร้า
กำลังสิเสิร์ชเนาะตอนนี้เนาะ กำลังพือปีกกับสิบินนั่นนี่ พือปีกเนาะกำลังสิบิน เออ
แล้วคำว่าฮักกัน เมื่อนั้นมันเพียงใส แล้วคนที่ว่าฮักหลายเมื่อนี้หัวใจเอาไฟมาปน แทบบ่มีแห้งหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน ตั้งใจฟังเหตุผล ของคน
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เศร้า
ไม่มีใครแล้ว
ไอ้บ่อยากฟัง
พี่เขากลับบ้านแล้ว พี่เขากลับบ้านแล้ว
ที่เศร้าหา กัน
ไม่มีแล้วพี่กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านไปแล้วลูกเอ้ยไม่มีใครอยู่ออฟฟิศแล้ว
ได้กีตาร์ไหม
จัดไป
ได้กีตาร์เปล่า
ไป
แล้ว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 เลยเด็กโทรศัพท์แล้ว
โอ้หนู นึกว่าพูดไม่ได้หนูพูดได้นะโอ้เก่งจริง
ไม่ใช่สีม่วงบางมีเนาะ เป็นอยู่ผู้เดียวอันนี้
บักเมฆขนุนเนี่ยฟัง มันมีแต่สระอี ฟังฟัง
เออเอาเลย เอาแล้วเอาแล้ว เออเข้าไปนำกันนี่
ดีนะดีดีนะดีดีดีนะดี เอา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 อย่างก่อน บ่าวเชอรี่ออกเลยเด้อ สาวเชอรี่เศร้าขายผักมีพาวิลลี่ไปหายายสีเอาแท็กซี่ไปบ้านเอามีตลาดบึกลี่แวะซื้อกาดลี เอาที่เชิญที่ ปักไปฝากโอบี
เออ พือปีกนะอุ้ย นี่
ไปฝากยายสี ยายสีแล้วบ่มักบักมีบ่าววิลลี่ก็เลยถามยายสีว่าเชอรี่ไอ้บ่ฮู้อีหลีว่าบ่มักบักมี
ถ้ามันต่างลางเนาะนี่เนาะ มันต่างลางเนาะ
แม่ยายสีแล้วบ่มักบัก
เออเนี่ย
สีแล้วบ่มักบักมีดีนางดีดีนางดีดีนางดีดีดีนางดี
บ้ากว่านี้บ่มีอีกแล้วบ้ากว่านี้
มามือนี่มือสันวันดีบาวิลลี่แต่งกับเชอรี่สาวลูซี่ผู้ฮักเชอรี่ดีใจสิไปงานบายสีเฝ้าลายและแนวทางบอดีงามกับสังกะสีเลยบาท ขารูสีในงานละมีอาหารดีดีทั้งเนื้อย่างเกาหลี
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ฮ้องเพลงเนาะ
ผลไม้บ่มี
ว่าบ่ค่อยมีเวลาช่วงนี้เนาะ
มีย่านบ้านเด็ก
ช่วงนี้เฮ็ดงาน
มืออีหลี
เลิกงานเดึกเนาะเลยบ่ได้ฮ้องเพลงเนาะ บ่ค่อยได้เอาคลิปลงช่วงนี้
แม่ยายสีแล้วบ่มักบักปีแม่ยายสีแล้วบ่มักบักปีแม่ยายสีแล้วบ่มักบักปี
มาแล้วครับเสือเหลืองมาแล้วครับ
ดีนางดีดีนางดีดีดีนางดีเอ้าเอ้า
คนนี้ก็น่าจะบ้ากีตาร์ผมนะครับ อันนี้กีตาร์ผมเข้าไปนะครับ
สีแล้วบ่มักบัก
สงสัยอยากลองหนักแล้วครับผมว่า
ดีนางดีดีนางดีเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ก็อาการน่าจะหนักนะครับผม
อาการน่า
เอ้ย ออกไปเต้นที่โอ้ออกไปเอาบุญ เอ้ย
สี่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 เอ้า สี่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  เอาสี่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 เอ้าสี่สี่ บ่มีสิทธิ์สวงว่าบ่มีสิทธิ์สวงบ่มีสิทธิ์สวงถ้าบ่มีสิทธิ์สวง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 คุณแม่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ กินเบียร์กินเบียร์
เจ้าของบ้านถ้าเมาบ้านเองครับว่าช่วงแล้ว
เอาขากันที่วะโอ้ยมันเนี่ย เอาเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ กินเบียร์นำกันเด้อใหญ่งานใหม่มื้อนี้ หัวที่ละหัวหัวหัว หัวก่อนหัวก่อนโอ้ย เอาละครับเอ้ย ลาวไทยครับลาวไทยครับ ลาวไทยครับ
คนรักกันมากอดแรงอย่างนี้แหละ
เออ
ไม่เอากันขนาดนั้นหรอก โอเค รู้แล้ว
อัดวิดีโอ หัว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  ว้าวเหล่าขาวมาแล้วครับเหล่าขาวมาแล้วครับ เหล่าขาวครับเหล่าขาวครับ ว้าวตายคักบันนี่ตายคักบันนี่ครับ เบียร์ครับเบียร์ครับ เขียนครับไปลักนอนครับลักนอน นักแหละครับผมว่านี่ เอาหัวหัวหัวมันนี่ เออให้มันได้ยินเสียงหัวที่เอามาไหม หัวไหมหัวไหม เต้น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 นะเต้นแน่ให้เพิ่นหัวนี่เต้นแน่เอาเต้นเต้นเต้นเออหัวที่เราบันนี้
ขอบคุณนะคะ
ครับ
โอ๊ต ครับ
มาหัวไกลๆนะมาหัวไกลๆนะ หัวไม่ติละโอ้ย หัวไหมหัวไหม เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วครับ สองเอา
เต้นไปเลย
เออหัวอย่างเดียวครับข้างนี้
ก็มีใจให้ผู้บ่าวสำน้อย จากอายได้ตาเรียนทองเอาหัวแต่น้อยปล่อยตัวมัวแล้วแม่ สมัยนี้สังคมมันหลายระบาด สมนักมันไปแพ้ เสียงเนื้อเจ้าที่สอบไปตั้งแต่ ผู้หญิง
เอาเจอนี่เจอนี่
บ่าวเสียใจก่อน กันจะหอมบ่เคยพอบอกปาก
ไอ้กอดผู้ชายเนี่ยจริงๆ แล้วก่อนไป เขาดำเหมยกำลังโดดบ่ได้
เซิร์นนะครับเซิร์นแล้วครับเซิร์นแล้วเซิร์นแล้ว กำลังสิบินกำลังสิบิน
แนว
เออบินแล้วครับบินแล้วบินแล้วบิน บินแล้วครับ
กอดผู้ชายแน่นจริง
มิตรภาพครับมิตรภาพแท้เล่าครับ มีหัวอย่างเดียวครับบ้ากว่านี้ผมมีอีกแล้วผมว่านี่ เซิร์นนะครับเซิร์นนะครับ บิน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  เออนี่เซิร์นนะครับเซิร์นนะครับโอ้ยผ่านมาแล้วครับ อันนี้หัวอย่างเดียว
เสียงไง ข้าม มาแต่ ลูกตกนะ
บอกเลยอย่าเอาเพลงนี้มันค้าง
คนหาเก่า นั่งเอา น้อยกินนม
เออ
หัวใจโอ้ยปวดระบม
เห็นคนหาเก่า นั่งเอา ลูกน้อยกินนม หัวใจโอ้ยปวดระบม คม ละทมมองเศร้า ตั้งต่อน้อง หมายปองประคองหาเขา แต่น้องซ้ำเอา เท้าเท้าประตูวิวาห์ ก่อนจาก เนื้อทอง
อันนี้เป็นเสียนะครับเสียวันนะ
เป็นตา ไม่ให้ได้เลยนะ เว้าลายบ่ถือสัจจา เป็นแนวนี้น้อง น้องเลยบ่โทรมาหา จนว่าเรียนจบมา ภาพเห็นกับตานั้นเป็นเรื่องจริง คิดขึ้นมา คิดเห็น ว่าจะเคยเว้า มาเสียใจแท้เด้เจ้า ว่าสิเอาอายแน่จริง ใส่ ว่าสิทา มีบ่สัจจะผู้หญิง ปากบอกหาจริง แต่ใจเจ้าพิงทางใหม่
อันนี้สไตล์มั่วนะครับสไตล์มั่วอันนี้ครับ
ใจเด้
เล่นไปเรื่อยนะครับเล่นไม่เป็นก็เล่นไปเรื่อย
สิเพ
สไตล์มั่วนะครับ
มันคือมี
หมดไปหลายขวดนะครับ หมดไปเยอะแล้วครับวันนี้
อยากเข้าไปถามถึงความเป็นจริงยามใด ยามหัวน้องเว้าใจ จึงมานั่ง คน เดียว
บินแล้วนะครับใกล้จะบินแล้วครับกลางปีกแล้วครับ กลางปีกแล้วครับใกล้จะบินแล้วครับ อย่างนี้ดิ แต่งตัวเต็มแบบไหมครับเสียนี่ โอ้ยจะเป็นง่ามเอ้ย
คิดขึ้นมา คิดเห็น ว่าจะ
ฟอนเกี่ยวกันนะที่
มาเสียใจแท้เด้เจ้า ว่าสิเอาอายแน่จริง ใส่ ว่าสิหา มีบ่สัจจะผู้
ไปขอตังค์แล้วครับขอตังค์แล้วครับ
ปากบอกหาจริง
สไตล์มั่วครับสไตล์มั่วอันนี้
ทางใหม่
งั้นก็จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ
ใจ
สวัสดีครับ